รู้ไหมในซองขาวนี่คืออะไร
ยกมือ โอ้วันนี้ได้ถ่ายรูปกับดาราไม่ธรรมดานะครับเนี่ย
รู้ไหมคะ รู้ไหมคะ รู้ไหมคะ
ปกติต้องไปกรุงเทพนะครับถึงจะเจอ
<laughs> ยิ้มหน้าดีใจหน่อยดีใจ
หรือว่าเจอ
อ๋อ นี่คือดีใจแล้ว
ทางจอแก้ว
<laughs> ยิ้มหน่อย ดีใจไหม ดีใจไหมคะ
ผู้ใดนอนตอบบุพเพสันนิวาสนอน
โอ้ย ฟันหายไปไหนอ่ะ
ยังถือทางคะแนน
อนุบาลเลยนะ อนุบาลไหนคะ อนุบาลสองค่ะดีใจไหมคะ
ครับก็คงจะพี่เต้ยได้ตามอัธยาศัยนะครับได้พบปะน้องๆแล้วก็
อี <laughs> อนุบาลไหนครับ ดีใจไหมครับ ดีใจไหมครับ จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ครับในนามของคณะครู
จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ผู้บริหารโรงเรียนอนุบาลอำนาจเจริญซึ่งวันนี้ก็
จะเอาเงินไปทำอะไรครับ
ไม่สามารถได้มา
จะเอาเงินไปทำอะไร
ต้อนรับได้ทั้งหมดนะครับ
อ่ะ คิดอยู่ คิดก่อน
เนื่องจากติดภารกิจนะครับก็ในนามที่มาต้อนรับนะครับ
คิดก่อนเหรอครับ อ่ะเอาเงินไปทำอะไรนะครับ
ก็ถือว่าเป็น ทุกท่านนะมีแต่คนอยากมานะครับมีแต่ผู้ที่อยากมาต้อนรับครับเนื่องจาก
อ๋อเด็กดี ได้เงินเอาไปทำอะไรครับ
ภารกิจ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะได้มาร่วมทุกคนนะครับ
อะไรนะครับ เอาไปให้แม่ อ๋อ นี่นี่ดีใจแล้วเหรอครับ <laughs> ยิ้มหน่อยสิลูก ยิ้มหน่อย นี่
กล่าวขอบคุณดังๆด้วยครับกล่าวขอบคุณพร้อมกันหนึ่งสองสาม สองสาม เอามีคนรอด้วย
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนหวังหาใครบางคนมาฝนเป็นสาย
แฟนคลับที่ผมเขาชูขึ้นมานะครับ ก็อยากจะให้น้องๆทุกคนตั้งใจแล้วก็ทำตามความฝันให้ได้นะครับ แล้วก็ตั้งใจเรียน บอกเลยว่า ถ้าเราตั้งใจตอนนี้นะครับ
รู้ว่าให้เธอรีบกลับมาอย่าลืมว่ามีคนห่วงใย